นี่คุณผู้ชมเห็นไหมครับชักลากรถอยู่นะครับพลายแสนทัพครับคุณผู้ชมดึงรถขึ้นมาจากโคลนที่ปิดทับถนนอยู่นะครับแล้วก็รถเนี่ยติดหล่มไปต่อไม่ได้นะครับคือมีรายงานจากในพื้นที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะครับว่าฝนตกหนักครับมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นถนนบางจุดก็มีดินโคลนไหลทับเส้นทางการจราจรรถติดหล่มกันนะครับไปไหนไม่ได้ พระครูอ๊อดครับแห่งวัดเจดีย์หลวงเชียงใหม่ท่านก็ได้นำพลายแสนทัพซึ่งเป็นช้างที่ถูกฝึกมานะครับเป็นช้างตระกูลแสนมีความชำนาญในการกู้ภัยในพื้นที่ทุรกันดารและถ้ายังจำกันได้ตอนน้ำท่วมเชียงใหม่คุณผู้ชมเคยร่วมภารกิจในการที่ไปช่วยเหลือประชาชนมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับพลายแสนทัพเนี่ยก็สามารถใช้แรงและก็ความสามารถร่วมกับอุปกรณ์เสริมนะครับอย่างเช่นเชือกอุปกรณ์ลากจูงช่วยกันดึงรถที่ติดหล่มขึ้นมาจากเส้นทางได้สำเร็จด้วยนะครับเหตุการณ์ครั้งนี้คนในพื้นที่บอกว่าก็สะท้อนให้เห็นถึงศักยภาพของช้างไทยครับในการมีบทบาทในการที่จะช่วยเหลือสังคมโดยเฉพาะในภาวะวิกฤตในภาวะที่เกิด สถานการณ์แบบนี้ขึ้นนะครับก็แสดงให้เห็นว่าช้างเนี่ยยังเป็นกำลังสำคัญที่อาจจะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยตอบสนองภัยพิบัติในทุกรูปแบบได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยนะครับ